ภรรยาของผมมานอนกับผมครับนะแต่เขาก็ยังคุยอยู่กับมือที่สามเลยครับ วิธีการแก้ถ้าคุณต้องการดึงภรรยากลับมาครับ จริงๆเรื่องนี้ครูคมเคยสอนไว้ในคอร์สกำจัดมือที่สาม หนึ่งครับอย่าไปทะเลาะด้วยครับเพราะการที่คุณทะเลาะจะทำให้ทุกอย่างยิ่งแย่ สองครับอย่าไป พยายามพูดครับว่ามือที่สามเนี่ยแย่อย่างไรเพราะเขาจะไม่ฟังคุณ ยิ่งถ้าบางคนทะเลาะด้วยแล้วก็พยายามบอกว่ามือที่สามแย่อย่างนั้นอย่างนี้เขาไม่ฟังคุณหรอกครับสามครับไม่ต้องทัก ไปหามือที่สามหรือไม่ต้องทักไปหาแฟนของมือที่สามครับนะครูคมมักเจอเคสแบบนี้นะแฟนของเราไปมีมือที่สาม นะครับหรือมือที่สามที่คบกับแฟนของเราเนี่ยมันก็มีครอบครัวของมันอยู่แล้วคือเห็นเห็นเขาบอกว่าแอบแซบกัน <laughs> ไม่รู้แผดหรือไม่แผดแต่เห็นเขาบอกว่าแอบแซบกันครับ สิ่งที่คุณไม่ควรทำกันเลยครับทักไปหาสองคนนั้นหรือพยายามโพสต์ประจานอะไรก็ตามแต่ไม่ควรครับ แต่สิ่งที่คุณควรทำกันเลยสี่ครับทำให้สองคนนี้มีปัญหากันเองครับ หน้าที่ของคุณคือเสี้ยมเขาควายให้ชนกัน หน้าที่ของคุณเป็นคนที่กำหนดกรอบขอบเขตครับว่า ให้สองคนนี้ นะครับชกกันอยู่บนสังเวียนนี้แล้วคุณอยู่นอกสังเวียนครับ ตะไบเล็บสวยๆนะครับเซ็ตผมหล่อๆรอชนะได้เลยครับ แต่คนบางคนไม่เข้าใจครับเอาตัวเองไปอยู่ในสมการครับ แล้วก็ไปทะเลาะกับมือที่สาม ส่วนแฟนของคุณที่อยู่นอกเกมเนี่ยลอยนวลครับหน้าที่ของคุณคือทำให้สองคนนี้เขามีปัญหากันเองจริงๆในคอร์สกำจัดมือที่สามเนี่ยครูคมเคยสอน มีมากกว่าสิบวิธีการทำให้สองคนนี้เขามีปัญหากันเอง ยกตัวอย่างเช่น เวลาที่แฟนมาอยู่กับคุณเนี่ยครับคุณต้องถ่ายภาพคู่ ระหว่างคุณกับแฟนของคุณ ลงโซเชียลมีเดียครับแต่ข้อแม้นะครับว่าคุณจะต้องไม่ไปทะเลาะกับเขาก่อนหน้านี้เรื่องของมีมือที่สามอันนี้คุณต้องแกล้งเป็นไม่รู้เลยครับ เพราะลูกศิษย์ครูคมเวลาทำแบบนี้ วินทุกเคสครับอย่าให้อารมณ์นำหน้าครับเพราะทุกอย่างจะพังแต่ถ้าคุณแซงเหมือนกับไม่รู้นะครับทำเหมือนกับว่าเอ้ยฉันยังไม่รู้ฉันยังจับไม่ได้ไล่ไม่ทันฉันยังเออเป็นคนที่คุณคิดว่าฉันเนี่ยอ่อนแอไก่อ่อนนะครับคุณก็แซงเป็นไม่รู้ครับแล้ววันหนึ่งเวลาที่ภรรยาอยู่กับคุณต่างๆพวกนี้ครับคุณก็ไอ้ที่รักถ่ายภาพด้วยกันดีกว่า แฟนก็จะยอมถ่ายกับคุณเพราะมันกลัวครับว่าเดี๋ยวคุณจะจับได้ไล่ทันและมันจะไม่ไม่หาเรื่องในการที่เอ้ยจะไม่ถ่ายกับคุณครับ เพราะอะไรครับเพราะเขาก็กลัว ว่าคุณจะจับได้เพราะช่วงนี้มันยังแอบแอบหลบหลบซ่อนๆแล้วเวลาคุณถ่ายภาพแบบนี้โชว์ลงในโซเชียลมีเดีย พอมือที่สามมันเห็นบ่อยๆมือที่สามจะเริ่มทะเลาะกับแฟนของคุณเอง เขาจะเริ่ม ท้าเลิกเขาจะเริ่มบล็อกกันเองเขาจะเริ่มชนกันเอง นะครับแต่เคสที่พลาดกันเลยครับไปโชว์ฉลาดครับนะทั้งๆที่ก็ไม่ได้ฉลาดแต่ไปโชว์ฉลาดว่านี่ฉันจับได้แล้วนะนี่มันหลักฐานนี่มันเอ่อแชทนะครับที่ฉัน capture ได้สุดท้ายแล้ววันหนึ่งเวลาคุณจะขอถ่ายรูปคู่กับเขาเพื่อเอาไปลงโซเชียลมีเดียเขาจะไม่ยอมถ่ายครับเพราะเขารู้ว่าคุณต้องการเอาภาพนี้ไปทำสงครามประสาทกับมือที่สาม